ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่อง Bhigt ดูมีม แล้ววันนี้เราจะมาดูมีมหากันอีกเช่นเคย ก่อนที่จะเข้าไปดูฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และกดแชร์ไปให้เพื่อนของคุณ ไปเราไปเริ่มมาดู เปิดมาอันแรก เดี๋ยวแก้วมันรู้ได้ยังไง
¿Cómo que no me puedo echar un clavado? Si yo me aventaba desde helicópteros.
มาดูคุณปู่กระโดดนะครับ
Y ahí va.
ลื่น กีเตะ
Se cayó.
ผมรู้นะว่าทุกคนคิดอะไรอยู่อ่ะ เล่นดีๆเล่นอย่างกับ ทำดี
Okay.
สปาเกตตี้แซ่บ
Solo.
ลื่น ดื่มไวน์ลื่นเลย วายโอเค เจ็บน่าดู ตำรวจ ฮะ เมื่อเวลาคุณขี้ในห้องน้ำเสียงก็จะประมาณนี้แหละ เพลงอะไรอ่ะ ลื่น ลาด เมื่อคุณอยากเอาไปให้แฟนแต่ของที่คุณซื้อมามันกลับลอยไปตามสายลม ไอคลิปกระโดดข้ามน้ำเนี่ยมันต้องไม่รอดสักคน ไม่รอดทุกคนอ่ะ
And asked me to pay for it.
ผมรู้นะว่าทุกคนคิดอะไรอยู่อ่ะ
No way.
What the fuck?
Those are really cute.
Oh, this is my girlfriend.
Oh, really?
อะไรอ๋อ อ่าฮ่า
离地，我动一下他管。
ฮึบ กางเกงขาดกันเลยทีเดียวครับขี้รั่ว ปิดประตูปุ๊บประตูกูพัง คนอินเดียนะจ๊ะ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  เข้าปาก คนนอนอืด เสียงมันเรือเลยอะ ต้องจับภาพได้เสมอนะครับคุณผู้หญิงอย่าลืม
Bend over.
พอแล้ว มาเออ เออ เออเออเออ ใครบ้าจี้บัง
يلعب الكرة العرضية.
โอ้โอ้โอ้ จะกระโดดโอ้ไม่ใช่
خبر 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 خبر.
ฮะ อ๋อ คนอ้วนมักจะนั่งเก้าอี้ไม่รอด เก้าอี้รับน้ำหนักไม่ถึง100 กิโล น้ำหนัก300 กิโลนี่ คนที่มันชอบซ้อมเนี่ย ทำให้โจรหู ทำอะไรทำอะไร
He broke out my window. Which one?
อ้าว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  ประตูพัง อ้าว เอาตำรวจยิงเลยนี่ เอาเด็กเอา โอ้
Are you enjoying your food?
ใจ
Are you?
อ๋อ
<laughs> Look at this dumbass Dr. Pepper.
โคขาโคลาโกโก้ เดี๋ยวมันจะพุ่งอะไรในช้าเชื่อผม หรือเปล่านะ นี่ฮะการให้อาหารแมวนะไป
You're welcome.
โอเด็ก โอ้ เสียง ไออันที่มันต้องขนน้ำกับกระโดดข้ามน้ำนี่แหละมันจะไม่รอด โอ้ขัดใจไหม ขัดใจมากอีก อ๋อ ขัดใจอ่ะ ฮะ
معلش لخبطت، معلش أنا اسف، معلش.
ฮะ คน ไม่ตลกเลย
Do you ever just
ฮะ มึงไปเป็นไก่เถอะ
What the fuck
ชิคเก้น
What was that about? Why would you do that?
ايه هذا ايش دخل هذا؟ ما تشوف اقول
ตัง เจ็บฟัน
就这条鱼
อะไรอ่ะ
โอ้โห
เวนกราม อินเดียมาเสมอ ระเบิด เงี้ยวอ้าวรองเท้าเข้า เหลี่ยมจัด โอ้โห อย่าไปทำอย่างนี้กับพ่อของคุณไม่งั้นเขาจะ แสบลิ้น แซ่บพี่น้องเมลอนแซ่บ เออตีขึ้นมาแค่นั้นแหละ อ่ะฮะ เพิ่งตื่นนอนหรือเปล่า หรือว่านอนอยู่
ไอ้ฮะ
Yeah.
สายเก้น
But when you taste, you be like,
เก้นเก้น
لا. شد الفيل انت وين؟
ดูหน้าเด็กคนนั้นสิครับ เขาน่าจะอยากกินดู
Faye,
โอ้อูด
can you say hey?
อูดนะ
Hey?
ก็ขอตัดจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม